สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนบทที่ 1 กันนะครับ一二三四五นะครับ ในหนังสือเล่มเดิมหนังสือเล่มนี้เลย ภาษาจีนระดับต้นหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูคำศัพท์ใหม่ แล้วก็ตัวบทของบทที่1นะครับ เรามาดูการออกเสียงก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าการออกเสียงเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยมันมีวรรณยุกต์ทั้งหมดกี่เสียงนะครับสำหรับคนที่มีหนังสือนะครับ มันจะอยู่ในหน้า 25 26 นะครับ ซึ่งผมจะสรุปการออกเสียงให้ฟัง 3 ข้อนะครับ ได้ดังนี้นะครับ คือที่เรารู้กันนะครับ ก็คือที่เราใช้กันเลยดีกว่า ในภาษาไทยเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 เสียงใช่ไหมครับ สามัญเอกโทตรีจัตวาใช่ไหมครับ แต่ว่าในภาษาจีนเนี่ยมันจะมีแค่สามัญเอกโทจัตวานะครับ ซึ่งจะมีแค่ 4 เสียงนะครับ โดยทั้ง 4 เสียงนี้ผมจะแทนเป็นเสียงที่ 1 เสียงที่ 2 เสียงที่ 3 แล้วก็เสียงที่ 4 นะครับ เสียงที่1เนี่ยคือเสียงถ้าตรงกับภาษาไทยก็คือเสียงสามัญนะครับ แล้วก็เสียงที่ 2 จะตรงกับภาษาไทยก็คือเสียงจัตวานะครับ เสียงที่ 3 ตรงกับภาษาไทยในภาษาไทยก็คือเสียงเอก แล้วก็เสียงที่ 4 จะเป็นเสียงโทในภาษาไทยนะครับ เรามาดูกันเลยเสียงที่ 1 นะครับ จากตัวอย่างในหนังสือหน้า 25 นะครับ จะมีทั้งหมดจะเป็นคำเดียวกันก็คือตัวมานะครับคำแรกเนี่ยจะอ่านว่ามานะครับคำที่ 2 หมาคำที่ 3 หมาคำที่ 4 ม่านะครับ คือเสียงแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบเสียงสามัญเลยก็คือมา มา อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนเสียงที่2เนี่ยจะเป็นหมา หมา ถ้าใครมีหนังสือนะครับ หน้า 25 มันจะมีกราฟแสดงเสียงวรรณยุกต์อยู่ทั้ง 4 เสียงนะครับ เราก็จะพูดเสียงตามนั้นเลยนะครับ ส่วนเสียงที่ 3 เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบนี้ครับ หมา หมา ตามทันนะครับ ต่อไปเสียงที่ 4 จะเป็นเสียงนี้ครับ ม่า ม่า มาลองพูดพร้อมกันทั้ง 4 เสียงนะครับ มา หมา หมา ม่า โอเคครับ ต่อไปการใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์นะครับ ก็คือถ้าตามหนังสือเนี้ยเขาจะเขียนว่าเครื่องหมายเสียงวรรณยุกต์จะเขียนไว้ข้างบนของสระเดี่ยว หรือสระตัวสำคัญของสระผสม แล้วก็ในวงเล็บนะครับ เสียงสระที่ต้องอ้าปากกว้างที่สุดในขณะออกเสียงนะครับ ครับ โดยผมจะสรุปเป็นตำแหน่งการใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์ให้ทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับ คือตำแหน่งที่ 1 คือตัว R ตำแหน่งที่ 2 O ตำแหน่งที่ 3 E ส่วนตำแหน่งที่ 4 จะมี 2 ตัวเลยอยู่ด้วยกันก็คือตัว E กับตัว U ตำแหน่งที่ 5 จะเป็นตัว E นะครับ ซึ่งคือเขาเรียกว่าอะไรอะให้ใส่ตามลำดับก่อนหลังอะหมายถึงว่า ถ้าสมมุติว่าในคำนั้นอะมีตัว R กับตัว O ถูกไหมครับ เราจะใส่ตำแหน่งเครื่องหมายวรรณยุกต์ไว้ที่ตัวไหน ก็คือตัว R นะครับ อย่างเช่นคำนี้เลยครับ ป่าย ที่มันจะมีมันมีพยัญชนะใช่ไหมครับ ก็คือตัวโปถูกไหมครับ แล้วก็สระก็คือตัว R กับตัว E ดังนี้เราจะใส่ไว้ที่ตัวอะไรครับ เราก็ต้องใส่ไว้ที่ตัว R ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเรียงตามตำแหน่งการใส่วรรณยุกต์ก็คือตัว R มาก่อนนะครับ ต่อไปแล้วถ้าเป็นตำแหน่งที่4ล่ะครับ คือถ้ามันมาด้วยกันอย่างเช่นคำว่าลิ่วที่แปลว่า6อะครับ เลข6เนี่ยเราจะใส่ไว้ที่ไหน เราจะใส่ไว้ที่ตัว U คือถ้าตำแหน่งที่4มันเขาเรียกว่าอะไร มันอยู่ในคำเดียวกันอะเราจะใส่ไว้ที่ตัวหลังสุดนะครับสมมติคำว่าตุ้ย เราจะใส่ไว้ที่ไหน เราต้องใส่ไว้ที่ตัว e ถูกไหมครับ เพราะว่ามันอยู่หลังสุด มันมาด้วยกัน มันคือตำแหน่งที่ 4 ด้วยกัน แต่มันอยู่หลังสุด ก็ต้องใส่ไว้ที่ตัว e ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นการผันเสียงของ e นะครับ ตามหนังสือเลยเขาเขียนว่าเสียงเดิมของ e เป็นเสียงวรรณยุกต์ที่ 1 ถูกไหมครับ เมื่อมีพยางค์เสียงวรรณยุกต์ที่ 3 ตามหลัง e ต้องผันเสียงเป็นเสียงวรรณยุกต์ที่ 4 เช่น คือ e เนี่ยมันแปลว่า 1 ถูกไหมครับ e ป่ายแปลว่า 100 ถูกไหมครับ แต่ว่าเราจะไม่พูดว่า e ป่าย แต่เราจะพูดเป็น อีป่ายนะครับ เพราะว่าป่ายเป็นเสียงวรรณยุกต์ที่ 3 เป็นเสียงที่ 3 ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ย e เนี่ยเป็นเสียงวรรณยุกต์ที่ 1 เป็นเสียงที่ 1 เราก็จะต้อง เปลี่ยนจาก e เป็น e เป็นเสียงที่ 4 แทนนะครับ โอเคครับ เรารู้วิธีการออกเสียงการใส่วรรณยุกต์แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ศัพท์ใหม่กันเลยนะครับ ว่าศัพท์ใหม่วันนี้ของบทนี้ มีคำศัพท์อะไรบ้างและแปลว่าอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
生词。
ศัพท์ใหม่
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、百。
ครับผม ต่อมาเรามาดูตัวบทกัน
课文。
ตัวบท
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35、36、37、38、39、40、41、42、43、44、45、46、47、48、49、50、51、52、53、54、55、56、57、58、59、60、61、62、63、64、65、66、67、68、69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100。
ครับผมสำหรับบทนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรยากจนทำให้เราแบบโอ๊ยเบื่อภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวสำหรับท้ายบทเนี่ยผมก็จะมีแบบฝึกหัดไว้ให้ฝึกลองทำกันดูนะครับ แล้วก็จะบอกลำดับเส้นขีดในการเขียนด้วยนะครับ ว่าแต่ละคำเนี่ยเขียนยังไงขีดไหนเส้นไหนที่มาก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ